วิธีใช้มือถือให้เกิดประโยชน์ คิดจะใช้มือถือ จะต้องรู้จักวิธีการใช้ให้เกิดประโยชน์ และถูกวิธี 1. มือถือทำให้เราเรียนรู้เรื่องการจัดการเวลา มือถือสามารถให้ได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน และมันก็ทำให้หลายๆคนติดมือถือได้โดยง่าย จนกระทั่งควบคุมเวลาไม่เป็น เพื่อนๆของน้องไข่เจียวมีหลายคนที่ติดเกม เอาแต่เล่นมือถือ ไม่ยอมทำการบ้าน ไม่ยอมอ่านหนังสือ และไม่ยอมออกไปเล่นข้างนอกบ้าง ทำให้สุขภาพไม่ดี ร่างกายอ่อนแอ และก็สอบตกด้วย พยายามแบ่งเวลาในการเล่นมือถือ โดยกำหนดว่าจะเล่นได้ไม่เกินกี่ชั่วโมงต่อวัน ถึงแม้ว่าจะยากแต่ก็สามารถหาเวลาทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ ทำให้ไม่ติดมือถือจนเกินไป เป็นการเรียนรู้เรื่องการจัดการเวลาที่ถูกต้อง 2. มือถือทำให้เราเรียนรู้เทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็ว โลกทุกวันนี้ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ทุกๆอย่างรอบตัวถูกปรับเปลี่ยนมาใช้ควบคู่กับเทคโนโลยีเกือบทุกอย่าง การใช้มือถือจึงเป็นการเพิ่มทักษะในการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี ความก้าวหน้า เพื่อที่จะได้คุ้นชินและสามารถเรียนรู้การทำงานของเทคโนโลยีในอนาคตได้โดยง่าย 3. มือถือทำให้เราเชื่อมต่อกับโลกได้ มือถือทำให้โลกใหญ่ๆทั้งใบดูเหมือนกับหมู่บ้านเล็กๆ เพราะเราสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้คนทั่วโลกได้เพียงแค่ใช้นิ้วเดียว เราสามารถส่งข้อความ คุยกันแบบเห็นหน้า และสามารถติดต่อกับคนที่เราต้องการเมื่อใดก็ได้ และนานเท่าใดก็ได้เท่าที่เราต้องการ โดยไม่ต้องเดินทาง และไม่ต้องใช้เงินมากมาย 4. ใช้มือถือเตือนความจำ เราสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆในมือถือเพื่อแจ้งเตือนสิ่งที่ต้องทำหรือเรื่องสำคัญต่างๆ อย่างเช่นนัดหมาย เวลาเข้านอน เวลาตื่นนอน เมื่อมีตัวเตือนความจำเหล่านี้เราจะไม่พลาดสิ่งสำคัญอีกต่อไป